จากจุดทางปูนนะครับ เราก็จะมาสู่ทางดินครับตรงนี้ฮะ นี่ครับ เส้นทางก็จะเป็นลักษณะของพื้นดินนะครับ แข็งๆนะครับ ถ้าฝนตกลักษณะแบบนี้ก็ไปได้ครับ ก็เป็นทางหินลอยนะฮะ ขึ้นเขาไม่ได้สูงมากนะฮะในทางช่วงแรกที่ต่อจากรอยปูนสักครู่นะครับ พอก่อน
ต้าดูควายลูก
เราจะขับผ่านตรงหน่วย พิทักษ์ป่าห้วยหยวกนะครับตำบลศพบินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลักษณะทางตรงนี้ก็ยังเป็นทางลูกรังอยู่นะฮะ ลูกรังหมายความว่ามีหิน ประกอบด้วยนะฮะพื้นก็ค่อนข้างแข็งนะครับฝนตกก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะถ้าพื้นแข็งอย่างนี้นะครับ ก็ HRV คันนี้ ขับเคลื่อนสองล้อหน้านะครับ ก็ตอนนี้ก็ให้ทางคุณสุภาพสตรี เป็นผู้ขับนะครับ ตอนนี้ก็ถึงหมู่บ้านนี้ครับบ้านห้วยหยวกนะครับเป็นหมู่ที่เจ็ดตำบลศพวินนะครับอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ก็ทาง หมู่บ้านนี้เขาก็ลาดปูนซีเมนต์ให้นะครับ วันนี้ท้องฟ้าก็ด้านบนก็ดูเหมือนจะมีฝนนะครับ ช่วงบ่ายเราอาจจะต้องเจอฝนแต่ไม่เป็นไรครับเส้นทางไปได้ครับ ผ่านผ่านแอ่งน้ำบนถนนลุยลงไปเลยครับ เลี้ยวขวาที่สะพานตรงจุดนี้นะครับเข้าหมู่บ้านครับผ่านหมู่บ้านนี้ก่อน พอออกมาจากหมู่บ้านสัก เล็กน้อยนะครับก็จะเจอทาง ลูกรังต่อนะครับ ฝนเหมือนเพิ่งตกมาเมื่อคืนนะครับผมก็แต่น้ำยังแห้งครับพื้นดินที่เป็นลักษณะของ ดินลูกรังเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของ ความชื้นบนผิวดินมันจะมีน้อยนะครับ เพราะมันเป็นดินแล้วมีมีหินแบบลูกรังมันไม่ใช่ดินเหนียว หรือดินเพียวๆนะครับ จอดตรงป้ายนี้ก่อน ขึ้นอีกตรงไป โอเค ก็ เราก็จะมาถึงนี่ครับจะมีป้ายบอกวัดหลวงขุนวินห้ากิโลนะครับห้ากิโล นะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นโรงเรียนนะฮะ อ่าหยุดก่อนดิ สำหรับตัว HRV นะครับถ้าเราจอดคาเนินอย่างนี้นะครับอลองปล่อยปล่อยเบรกครับ มันไม่ไหลครับห้าวินาทีนะมันจะกันไว้ให้ อ่าโอเควัดหลวงขุนวินมีป้ายบอกตรงนี้เป็นทางปูนสองช่องออกซ้ายครับห้ากิโล แล้วก็มาเจอทาง ลูกรังต่อครับ ด้านซ้ายก็เป็นเหวนะฮะก็ขับด้วยความระมัดระวัง ถ้ารู้สึกมันเร็วไปให้ชิปเกียร์เป็นลบ มันก็จะดึงขึ้นมาคำนวณให้นะครับถ้ารู้สึกว่ามัน ต้องการดึงอีกก็ให้มามา เอส หนึ่ง เลย น้ำก็ยังคงแห้งนะครับ ขวานะครับเลือกวายขวาขึ้นไปนะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในโหมดของเกียร์ S นะครับ เอส หนึ่ง นะครับ ผมปลดให้มันเป็น S อย่างเดียวแล้ว มีป้ายเล็กๆบอกตรงนั้นครับวัดหลวงขุนวิน นี่นะครับ เนินก็ค่อนข้างชันพอสมควรผมจะลองจอดคาเนินอยู่นะครับตรงนี้นะฮะ ตอนนี้จอดนิ่งเลยแล้วจะลองเดินต่อด้วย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 เกียร์ขึ้นไปว่ามันสามารถที่จะเดินได้ไหมนะครับสำหรับตัว HRV ตัวนี้ ปล่อยปล่อยเบรกจากเท้านะครับ โอเคระบบ traction control ได้ยินเสียงมันทำงานนะครับ ระบบ มัน ช่วยในเรื่องของการป้องกันล้อฟรีนะครับ ก็จอดคาเนินแล้วเดินต่อขึ้นไปได้ครับสำหรับตัว HRV หักโค้ง ก็เรียกว่าไม่ต้อง take ตัวนะฮะถ้าสมมุติแรงมันหมดก็ต้องถอยแล้วก็ take ตัวขึ้นมาใหม่แต่นี่คือสามารถที่จะเดินต่อลงไปได้ นี่เป็นทางปูนสองช่องนะครับต้องกะ ให้ดีๆนิดนึง อย่าให้ล้อล่วงออกจากปูนสองช่อง อ๋อเขากบทางตรงกลางแล้วเมื่อก่อนมีแค่สองช่อง ไอ้ปูนสองช่องเนี่ยผมว่ามันลำบากนะเวลามันขับ เพราะถ้าล้อมันกะพลาดเนี่ยมันร่วงลงไปได้ถ้ามันชนปีกนกอยู่มันก็ค้ำเลยตอนนี้เขาทำเอออย่างเงี้ยดี นะครับจะได้ไม่ต้องล้อกะเก่งให้มันรู้สึกโอ้โหต้องให้ได้เท่ากับสองช่องบางทีสองช่องเนี่ยสูงเชียวขอบ นะครับ อันนี้อย่างเงี้ยดีอันนี้ว่าเข้าดินมากบด้วย ก็ขึ้นเขาต่อเนื่องอยู่นะครับอันนี้ด้วยด้วยกำลังเกียร์ S นะครับ เราจะต้องหักขวาขึ้นไปแล้วก็ชันอย่างต่อเนื่องนะครับ โอ้เขาลาดปูนให้แล้วฮะ นะก็เดินด้วย เกียร์ S ขึ้นไปนะครับ ถ้าใครมีเกียร์ L ก็ใส่เกียร์ L ขึ้นไป ก็ยังยาวต่อเนื่องนะฮะช่วงนี้ โอ้สมัยก่อนมานี่ ตรงนี้ยังเป็นทางดินหมดเลยนะครับแต่ผมชอบทางดินมากกว่าครับทางปูนมันขึ้นง่ายก็จริงครับ แต่ถ้าล้อมันกะแล้วล่วงลงไปมันก็ยุ่งเหมือนกัน อ่าโอเคนี่ก็เข้าสู่ทางดินแล้วครับ เข้าสู่ทางปูนสองช่องต่ออีกนะครับ เส้นทางขึ้นนะครับก็เป็นลักษณะทางดินทางชันๆเขาก็พยายามที่จะทำเป็นหินให้นะครับเอ้ยทางปูนซีเมนต์ให้นี่ฮะ ทางลักษณะแบบนี้ก็ต้องกะล้อให้ดีๆนะครับ เอ่อถ้าเราต้องการเลี้ยวแรงนะครับตรงนี้มันมีปุ่มคำว่า traction control นะครับที่เป็นรูปรถนะฮะเราสามารถกด off มันได้เพื่อที่จะให้ล้อเนี่ยมันปั่นได้ทรงพลังมันจะได้ไม่ต้องมีการลักษณะของการจับของการลื่นไถลก็ให้มันลื่นนิดๆได้แต่ว่าล้อมันจะปั่นได้ดีกว่า นะครับ เส้นทางไม่ได้โหดมากนะครับก็ ไม่ได้เรียบ แคบจนเรียบหน้าผานะครับแล้วก็มีหินให้เกาะนะครับ หินผสมดินให้เกาะก็ทำให้สามารถที่จะค่อยๆไต่ระดับได้ คนที่ไม่เคยขับรู้สึกเอ้ยอาจจะรู้สึกโอ้โหทางมันโหดแต่จริงๆลักษณะพวกนี้มันมาได้ครับ ถ้ามีหินด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะ ขึ้นไปนิดนึงมันก็จะอาจจะมีหินกันเราถอยมาหน่อยนึงอะไรประเภทนี้ครับ เราก็เอาสายตาไปดูหลบนะครับคอมล่องอะไรให้ดีแค่นั้นนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ ป้ายก็จะเขียนครับ วัดหลวงขุนวินอีกสามกมเท่านั้นครับ นี่ครับ แล้วก็ต่อด้วยทางลาดปูนขึ้นดอยไปนะครับ เส้นทางวันนี้นี่เริ่มต้นฤดูฝนนะครับ จริงๆพฤษภานี้ฝนยังไม่ตกหรอก ตอนนี้มาเร็วไปนิดนึง ก็ ข้อดีคือ นี่ครับป่าไม้สีเขียวผมมาเดือนไหนนะ ประมาณมีนา โอ้โห ฝุ่น ฝุ่นตลบเลย ต้นไม้มีแต่ตอ นะครับ อันนี้ถือว่าทางสวยงามมากนะ ก็วันนี้ที่ถ่ายทำนี่ คนขับนี่หนักประมาณแปดสิบ เท่าไหร่คนถ่ายหนักเท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบด้าหนักเท่าไหร่ลูก
ห้าสิบ
หนักเท่าไหร่น้ำหนักอ่ะ ห้าสิบอ่ะเนี่ยสามคนนะครับ
สองร้อย
นะประมาณสองร้อยกิโลกับรถ Honda ตัว HRV ตัวนี้ขึ้นดอยนะครับ ทางชันเราก็จัดมาที่ตัว เอส หนึ่ง นะครับ นี่ก็ถึงสามแยกแล้ว ก็จะถึง เนี่ยสามแยกที่ไปท่าถ่านเออด้านขวานี่อย่าไปเชียวนะครับนะเพราะเขาไม่ได้ไปเขียนบอกว่าเป็นทางออฟโรดเกรด A นะครับ ทางชนิดที่ว่าโทษทีนะ มิดหัวมิดล้อนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเด็ดขาดทางนู้นนะครับ นี่ครับ ก็ จุดนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าวัดหลวงขุนวินไปอีกสองกิโลเท่านั้นครับ นะไม่ไกลไม่ไกล วันนี้มา คันเดียวครับ ย้ำนะครับ ถ้าทานห้ามเลี้ยวไปนะครับ ถ้าคุณไม่ใช่ออฟโรด ที่มีทีมขึ้นมานะฮะ อย่าไปนะครับ รถ standard มิดล้อเลยครับ เป็นที่สำหรับชาวออฟโรดเกรด A ไว้ฝึก ขับเส้นทางครับ ทางตัวนี้ก็ลาดปูนอยู่นะครับโอ้ทางสมัยก่อนเอ๊ไม่เคยลาดจำได้ทางนี้เดี๋ยวนี้ลาดกันหมดแล้วครับส่วนมากทางชันๆก็ลาดให้หมดเรียบร้อยแล้ว ก็พูดได้ง่ายเพื่อจะปลดล็อกหน้าฝนให้มาได้นะครับเพราะว่ามี พระท่านชีท่านก็อยู่ที่ วัดด้วยนะครับ จุดนี้ก็ผ่านทางดินนะอันนี้ก็เป็นดินลูกรังครับ ขับลงมา ก็เหลือประมาณสักกิโลนิดครับก็น่าจะถึงแล้วครับ เออนี่ถึงสามแยกตรงนี้แล้วนะครับถ้าซ้ายเนี่ยไปโครงการหลวงขุนวิน อ่าก็เหมาะกับ สี่คูณสี่ นะครับอันนี้ก็ cross over สี่คูณสอง ก็มาได้แค่นี้ครับวัดหลวงขุนวินนะครับทางนู้นก็ไปก็ กระบะพอลุ้นอยู่นะครับแต่ถ้าหน้าฝนก็ไม่ไม่ไม่ควรนะครับแล้วเพราะว่าตรงนั้นเส้นนั้นออกไปออกทางเสมิงได้ นี่เราก็น่าจะเหลือระยะแค่อีกไม่กี่ร้อยเมตรครับก่อนจะถึงวัด ก็เป็นวัดกลางเขานะครับชื่อวัดหลวงขุนวินนะครับแล้วก็ไม่มีไฟฟ้านะครับวัดนี้ วัดที่สวยงาม เดี๋ยวเข้าไปแล้วอันซีน นะ อ้าวถึงประตูวัดแล้วประตูตรงนี้เขาจะปิดไว้นะครับบางคนถ้ามาแล้วเนี่ยปิดไว้นะเขาส่วนมากเขาจะกั้นวัวนะฮะ เมื่อก่อนเป็นประตูไม้ตอนนี้ทำเป็นเหล็กแล้วอ๋อนี่เพิ่งกำลังทำเลยนี่ วันนี้เรามากับความครึ้มๆของฝน เดี๋ยวภาคบ่ายก็รู้ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว มาคันเดียวก็อาจจะรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงสำหรับคนที่ที่ไม่ค่อยได้มาสัมผัสกับทางเส้นทางแบบป่านี้แต่ถ้ามาหลายคันก็โอเค ถ้ามากันแบบคาราวานก็ดีครับคึกคักนะมากันหลายคันอุ่นใจ ถึงแล้ว ข้างหน้านี่นะครับเราจะเห็น บันไดพญานาคพญานาคที่นี่ปั้นสวยนะครับ ตัวใหญ่หน้าโหดอวบอิ่มนะครับ ยังไม่ลงสีผมก็ภาวนาไม่ให้ลงสีนะ ผมชอบพญานาคประมาณเนี้ยไม่แบบไม่ต้องลงไม่ต้องลงสีสันมาก มันทำให้รู้สึกดู สวยงาม นะครับ เดี๋ยวเราเอารถไปถ่ายกับ ท่านพญานาคหน่อยครับ อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับบริเวณวัดหลวงขุนวินเนี่ยที่ผมบอกว่าพญานาคสวยไหมครับ พกยากันยุงมาหน่อยนะเดี๋ยวจะทาละ ปิดท้ายนะครับฟังคลิปบก.แล้วมีประโยชน์นะครับมีความรู้ต่างๆไม่มากก็น้อยอุดหนุนบก.หน่อยครับผม หนังสือห้าเส้นทางขับรถยนต์ด้วยตนเองไปหลวงพระบาง ลงทุนไปมา ห้าหก รอบแล้วเพื่อมาเขียนหนังสือเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะครับเพื่อตั้งใจเขียนมาขายนะครับอุดหนุนกันหน่อยนะครับ ขับรถยนต์เองไปเสียมราชไปชมนครวัดนครธมนะครับมีสามเล่มสามตอนจบขับรถไปเองนะไม่ได้ไปกับทัวร์ไม่ได้ไปกับไกด์นะขับไปดูนครวัดนครธมไปเองไม่มีไกด์ไม่มีทัวร์สามเล่มนะฮะจบตอนนะครับเสียมราชนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอุดหนุนกันหน่อยนะครับ ขับรถเองไปปีนังประเทศมาเลเซียนะครับ ขายสี่สิบบาทนะครับสนใจก็ไลน์ ไอ ดี มานะครับผมตอนนี้มีขายอยู่สามประเทศนะครับส่วนพม่าตอนนี้หมดครับรอติดตามต่อไปครับสวัสดีครับ